Hello, motherfucker.
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ไอ้สัส
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวเถอะ ไอ้เปียก ข้าเราสงสารเองจริงๆ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนิวโคเมอร์นะสำหรับคลิปนี้นะครับมาเล่นเกม Mortal Kombat Mobile เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับไม่ได้มารีวิวตัวละครนะ แต่วันนี้จะมาเล่นแบบชิลๆเหมือนเดิมนะฮะ เพราะว่าก่อนรีวิวเนี่ยผมจะมักจะทำคลิปเล่นชิลๆมาให้ดูก่อนนะครับ เพราะว่าการแบบรีวิวเลยเนี่ยมันเหมือนแบบว่ายังไม่คุ้นชินกับตัวละครนะฮะ ผมอยากจะคุ้นชินกับตัวละครสักนิดนึงก่อนนะครับเพราะว่าในรหัสนี้เนี่ยมีตัวละครน่าสนใจเยอะมากนะฮะ ทั้งเออรอนแบ็กซันยาเบดแล้วก็คลาสสิกเจดนะ คือแบบน่าสนใจมากนะครับผม ส่วนโรนินคิทาน่านะก็ ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ต้องรอแบบทีมครบนะฮะมันถึงจะเก่ง แต่ว่าถ้าอยู่เดียวๆเนี่ยคือไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ เพราะ passive ของมันเนี่ยต้องอยู่เป็นทีมเนาะ แต่ว่าวันนี้นะครับจะมาเล่นแบบอ่าทีมเหมือนแบบ คะกันยังไงก็ไม่รู้นะครับผมแบบว่าอยู่คนละ คนละสายเลยนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า แต่ละคนเนี่ยมี passive ที่คอย support ทีมอยู่แล้วนะ ก็ค่อนข้างที่ดีอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เลยทำให้ผมเนี่ยจัดทีมแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าซอนยาเบกก็มีเกาะน้ำแข็งนะครับที่ ให้ทั้งทีมเลยนะครับ แล้วก็สกอร์เปียนนะครับก็คอย support เรื่องการติดไฟนะครับ เออร์ลอนแบ็กก็เหมือนกันนะเออร์ลอนแบ็กเนี่ยจะมีการออกมาช่วยยิงนะครับผม หลังจากที่แบบเอาตัวอื่นมาเล่นนะฮะ ก็จะมีการ ออกมา support นะฮะโดยการยิงกระสุนใส่คู่ศัตรูนะครับผม ประมาณนี้ แต่ละตัวเนี่ยก็จะมี passive ที่คอย support ทีมอยู่แล้วนะครับ ผมเลยจัดแบบนี้นะ ส่วนคิทาน่าเนี่ยคือผมไม่ค่อยสนใจมัน เพราะว่า passive ส่วนใหญ่คือจะเป็นทีมของโรนินเลยนะครับผม แต่ผมไม่มีตัวละครโรนินเลยนะ ก็เลยทำให้แบบต้องยืนหงอยไปแบบนั้นก่อน <laughs> เพราะว่าไม่มีทีมกับเขานะฮะ แล้วก็พวกคลาสสิกเจนเนี่ยผมก็อยากรีวิวมากเลย แต่ผมก็ ต้องแอบแบบคุ้นชินตัวละครก่อน นะครับผม ผมก็จะมาเล่นแบบ Faction War แล้วคอยรีวิวทีเดียวแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องอ่ารหัสนะครับผมก็จะมีประมาณสี่รหัสแล้วผมไปเช็คมา ส่วนรหัสนี้นะครับก็เป็นรหัสสำรองที่ดีที่สุดละ เพราะว่าตัวละครเนี่ยคือเทพมากนะครับผมทั้งสกอร์เปียนสัญญาเบดแล้วก็คลาสสิกเจดเออร์ลอนแบ็กก็ด้วยนะ แต่สำหรับผมเนี่ยก็คือว่า มันก็ยังไม่เท่าไหร่นะสำหรับเออร์ลอมแบ็กแต่ผมก็ชอบนะ เพราะว่ามันเท่ดี เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้ดูกันในคลิปหน้าแล้วกันเนาะ ส่วนไอเทมที่ผมใช้เนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับ อ่า เพราะว่าเป็นไอเทมที่ผมมีนะฮะ ผมไม่ได้แบบ อ่า เอามาจากไหนเลยนะครับ อันนี้คือไอเทมแจกฟรีทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ซอนยาเบก็ใช้ประมาณนี้นะครับ สกอร์เปียนก็ประมาณนี้ แต่ว่าผมขอสลับเกียร์สักแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่า สกอร์เปียนนะคือมา อ่า ยืนเฉยๆก็พอ <laughs> ยืนเฉยๆพอนะครับ เพราะว่าสกอร์เปียนถูกรีวิวในคลิปที่แล้วไปแล้วนะฮะ ก็ผมจะใส่อันนี้แทน เป็น King Gerald Spear นะครับ แล้วก็ เนี่ยประมาณนี้พอนะครับ เพราะว่า อันนี้ก็ซันยาเบดนะครับ เดี๋ยวขโมยของ น่าจะใช่ <laughs> น่าใช่นะฮะ แล้วก็ Demon Bat นะครับ ประมาณนี้ ส่วนสกอร์เปียนก็ใส่ตามนี้แล้วกัน <laughs> แบบว่าตามที่มีก่อนนะครับผม อ่า ประมาณนี้ Critical อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ฮะ ใส่แก้ขัดไปก่อนนะครับ ผมจะขโมยไอเทมของสกอร์เปียนมาก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูในโหมด Faction War กันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะเล่นชิลๆเนาะ ไม่ได้มาแบบรีวิวตัวละครแต่อย่างใดนะฮะ เดี๋ยวก็ไปเจอในโหมด gameplay แล้วกันนะฮะ เป็น เจ็ด แมตช์นะฮะ Faction War นะครับผม เดี๋ยวเจอกันฮะ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในโหมด Faction War แล้วนะครับ เป็น Quick Battle เจ็ด แมตช์นะฮะ มาเล่นกันยาวๆเลยนะครับ เพราะว่าอ่ามาเล่นทั้งทีนะก็ต้องเล่นให้เยอะๆนะฮะ แล้วก็เจอทีมตึงด้วยนะฮะ ทีมแรกนี่ก็เจอควานชิเลยนะครับ ควานชิเลือด หมื่นหกพัน โอ้โห แม่เจ้า เยอะไปไหนนะฮะ แล้วก็มีอินโฟโนสกอร์เปียน แล้วก็ชินอกด้วย ก็อินโฟโนกับชินอกก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่ควานชินี่แหละคือมันเลือดเยอะนะครับผม แล้วก็น่าจะตายยากนะฮะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับควานชิเนี่ยคือถ้ามันออกมาเนี่ยเราก็ รีบกำจัดมันทิ้งเลยซะ เพราะว่า passive ของมันเนี่ยจะได้ทำงานไม่ได้นะฮะ หรือไม่ก็รีบฆ่าใครสักคนหนึ่งนะครับ ให้ passive มันทำงานไปก่อน ควานชินี่คือ ผมชอบร่าง Diamond สุดแล้วนะครับ ร่างนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่สำหรับผมอะแต่ถ้าจัดเกียร์ดีๆ เล่นดีๆ ก็ค่อนข้างโหดเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันมีตาเกิด โอ้โห เสียงดังจัง <laughs>
Stop bleeding and stand up.
ผมชอบท่านี้มาก ท่าแรกของเออร์ลัมแบ็กอะ โคตรเท่ ทำไม เจอหวดไป อืออย่างนี้ฮะ แล้วก็ตายเกิดเรียบร้อย ผมชอบท่าแรกนะครับ ผมชอบมากเลย ตัวก็เท่นะครับผม ท่าแรกก็เท่ โห ชอบบล็อกเหรอ อืม มาชิ โอ้โห ลุยช่างบล็อก แต่ใช้ skill สอง มาแล้วท่านี้ กระโดดทิปอืมยอดหน้าไปทีหนึ่ง <laughs> ท่านี้ก็ด้วยนะครับของซอนย่าผมชอบมาก เดี๋ยวดูความอำมหิตนะฮะ โอ้โห เอ เค สี่เจ็ด นะครับ กราดไปเลยนะฮะ แจกกระสุนรัวๆไปนะครับผม สกอร์เปียนไม่ต้องทำอะไรนะครับ เพราะว่าคลิปตัวเองโดนรีวิวไปแล้ว ก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับ เออร์ลอมแบ็กท่าแรกก็เท่ ส่วนซอนย่าท่าสองนี่ก็โคตรอำมหิตเลยนะครับ <laughs> หมัดเหรอจะมาสู้ลูกปืน เจอทีมอะไร เร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วโห เฮ้ย นึกว่าครบทีม <laughs> ใจหาย มีคลาสสิกเล็บไทยนะฮะที่ อ่า ไม่ได้เข้าพวกกับเขาเลยนะครับ แต่ว่าเจดนี่แหละ ตัวปัญหานะครับผม ถ้ามัน slow บ่อยๆก็น่า น่ากลัวอยู่นะ คลาสสิกเล็บไทยเลือดหมื่นหนึ่งนะครับ เรเดนก็เลือดเจ็ดพัน ประมาณนี้ละกัน เรเดนเหรอ เทพเจ้ามาสู้ลูกปืน แต่มันฮิว เทพเจ้ามาสู้ลูกปืนอะถึงปะวะ ถึงวะ ยังดียังดี วิเจ็ดไม่ไม่ไม่ ได้ได้ ป้าบ อืม หักกระดูกมันนะฮะ โอ้ย เรียบร้อย อย่าให้มันใช้ skill สอง ตาย
Stand up. Too little, too late.
โอ้ย ติดแล้วฮะ passive โห ไม่ตาย เจอ Demon Bat เรเดน แต่เราไม่กลัวเรามีเกาะน้ำแข็ง ห้าวเหรอ อีเมื่อกี้เอลัมแบ็กมันไป passive นะที่ก่อน tag out ออกแล้วมันจะยิงอ่ะ มันจะเป็น passive ของมันนะฮะ โอ้โห ยอดหน้า เรเดนบอกว่ากูทำอะไรผิดเนี่ย มาเตะกูเนี่ย <laughs> passive เออร์ลัมแบ็กเนี่ยน่าสนใจเหมือนกัน แต่เพียงแค่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันทำไมไม่เก่ง <laughs> ในความรู้สึกผมเนี่ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ด้วยความที่มันเท่นะครับ ผมก็เลยปลงใจจากมันไม่ได้นะฮะ ตัวมันค่อนข้างเท่เหมือนกันนะฮะ อยากเจอทีมตึงๆอ่ะ ขอแบบตึงๆเลยนะครับ เจอทีมอะไร เร็วๆเร็วๆ โอ้โห คลาสสิกเจด คลาสสิกซับซีโร่ บ้า <laughs> ไม่เจอแบบทีมแบบตึงๆเลยนะครับ ขอแบบเลือดสองหมื่นเนี้ย <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา สักหมื่นห้ายังพอสู้ไหวนะครับ ถ้าสองหมื่นนี่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ โหยืนตีมามันเลยนะครับ เลือดสองหมื่นโคตรเยอะเลยนะฮะ เราแค่หมื่นเดียว <laughs> ให้ตายเถอะ แต่ผมเออร์แบ็กมันโคตรเท่เลย <laughs> เท่ทุกอย่าง อืม เท่แม่งทุกอย่างเลยเออร์แบ็ก <laughs> ผมก็เท่ ตัวก็เท่ แถม skill ก็เท่อีก เท่อีก จะเอาคืนให้สะสมเลย อุ๊ย อ้าว ว่าไงจ๊ะ อ๋อ บล็อกไม่ว่า แต่กูเจาะบล็อกได้ แต่กูเจาะบล็อกได้ ไอ้คลาสสิกเจดอะ คือถ้าเราบล็อกเราใช้ skill อะ มันจะเพิ่มสถานะตีไวนะ ยิ่งบล็อกนานยิ่งตีไวนานนะฮะ ประมาณนั้น
Stop bleeding and stand up.
แต่ไม่รอดพ้นหรอกเพราะมีเจาะบล็อก <laughs> เออ ปิดฉากด้วย เอ เค ปิดฉากด้วย เอ เค จะตายไหม ตายไปแล้วไม่เหลือ <laughs> ปิดฉากด้วย เอ เค คนวอที่แท้ทรูนะครับ โอ้โห ส่วนทีมต่อมาเนี่ยก็มี ดี เอล The Dead นะครับ ที่น่าจะตึงสุดแล้ว เพราะว่าเลือดโคตรเยอะนะครับผม เลือดหมื่นสามด้วยเชียวนะ แล้วก็มีไทบอกร่างสกอร์เปียนนะครับผม ร่างไฟ เอ้ย ร่างไฟนี่เป็นของใครวะ <laughs> ช่างมันเถอะนะครับผม ไม่น่าใช่ของสกอร์เปียนนะฮะ โอ้โห ล้ม ว่าไง นี่ไง นี่ไงเอา ลุยช่างบล็อกเหรอ อืม เออ อย่างโหด อ้าว ล็อกขาด้วย ได้ได้ อย่างนี้ต้องเอาให้หนัก อย่างนี้ต้องเอาให้หนัก อย่างนี้เอาให้หนัก เอาไม่ได้หายใจบอกเลย โอ้โห รถส้นตีน เสียงรถแม่งโคตรดัง
Too little, too late.
เทพเจ้ามาสู้ลูกปืน มา ตาย <laughs> ยังเจอเตะยอดหน้าแบบตีนคู่สักหน่อย ป๊าบ <laughs> ท่ามันเท่ดีเว้ยเออร์แบ็กอะ ตัวก็เท่ แถม skill ยังเท่อีกนะครับผม เป็นตัวที่เท่ไปไหนเนี่ย <laughs> โอ้โห ควัน เอาเคนชิดีกว่า <laughs> ไปอ่านควันชิ บ้าหรือเปล่าเนี่ย โอเค เป็นการ์ด silver นะครับผม โอ้โห อีบ้า สายตาหรืออะไรเนี่ย ทำไมไปอ่านเป็นควันชิได้นะฮะ ลุยช่างบล็อกเหรอ เจอ เดี๋ยวเจอ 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 ลุยช่างบล็อกก็เดี๋ยวเจอ
Stop bleeding and stand up.
ต้องรีบฆ่านะครับ เพราะตัวมันน่ารำคาญ ตัวมันน่ารำคาญ อุ๊ย ไม่ทัน อืม บอกเลยไม่ได้หายใจอะ <laughs> โดนตีอย่างเดียว อ้าว เคาน์เตอร์ทัน มา มา เคาน์เตอร์ทัน โอ้ เรียบร้อย อะเฮือ อืม เรียบร้อย โอ้ easy ว่ะ <laughs> มีตึงตรงควานชิตัวเดียวนะฮะ แมตช์ต่อมาจะเจอตัวอะไร ควานชิอีกแล้ว ควานชิบ้าอะไรเคนชิอะโถ พูดผิดอีกแก <laughs> เป็นอะไรกับควานชิมากกว่าผมเนี่ย เห็นเขาว่าชิชิไม่ได้เรียกควานชิอย่างเดียว ทั้งๆที่เขาชื่อเคนชิอะนะ <laughs> โอ้โห เลือดแทบไม่ลด
I warned you.
ไม่ได้หาย ไม่หายใจ
Stop leaving, stand up.
ไม่หายใจบอกเลย อืม อ้าว ทัน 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 โอ้โห ไม่โดนเก้าสิบว่ะ <laughs> เกือบละ เกือบได้ทะลุบล็อกแล้ว อ่ะเคาน์เตอร์ทันพอดี โอ้โห แรงเกิน โอ้โห ไม่เกินเก้าสิบอีก ให้ตายเหอะ ซอนย่าเจอซอนย่าดีวะ
I warned you.
อ่า ยิงช่วย เออรถแบ็คมายิงช่วย
I warned you.
อ้าว ยิงช่วยครับ อุ้ย โอ้โห อีกทีเดียวก็ตายแล้ว อืม เรียบร้อย <laughs> โห ถ้าพาสซีฟติ่งนี้บ่อยก็ดีดิ แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะ อันนี้เป็นการ์ดทองแดง โอ้โห ไอ้การ์ดทองแดงเลยอะตัวดีเลย การ์ดเท่ๆแล้วเราชนะตลอด แต่พอมาเจอการ์ดทองแดงปุ๊บแบบ ไม่รู้มันคืออะไรนะ แพ้เลย <laughs> หาเรื่องแพ้ตลอดนะครับผม เอ้ากดไม่ติด ไอ้บ้าเอ้ย อ้าว ไปกด skill ตอนไหนวะเนี่ย เริ่มเออ
I warned you. Stop leaving, stand up.
สแปมท่าหนึ่งรัวๆเลยนะ โหหมื่นสี่
I warned you.
ไอ้บ้าโอ้ยมีสะท้อน damage อีก ตายเหอะ โคตรอึดเลยวะ เกือบตาย โหสะท้อน damage
Too little, too late.
เจาะบล็อกดิยังเจาะบล็อกดิลุยช่างบล็อกเหรอ